สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูต้มโค้งขาหมูหรือตีนหมูนี่แหละครับเนี่ย มาข้างกระทะแล้วก็ใส่ไปเลยเด้อครับเด้อ ข่าตะไคร้ครับผม เน้นตะไคร้เนี่ยแหละครับเพราะว่าพระเอกของเลี้ยงคือตะไคร้นี่แหละครับ ก็สิคั่วไปเรื่อยๆนี่แหละครับเนี่ย คั่วให้ หอมๆเลยครับอย่าไหม้เด้อครับพี่น้องเด้อ มันสิขมครับผม ตามด้วยพริกจินดาครับผม ตามด้วยกระเทียมครับ รากผักชีครับผม หอมแดงครับผม ตามด้วยใบมะกรูดครับ ถ้ามีใบมะกรูดสดก็ดีหลายเด้อครับเด้อ บ่มีสูตรดอกเด้อครับพี่น้องเอ้ย บักพริกก็แล้วแต่ผู้มักเผ็ดบ่เผ็ดเด้อครับเด้อคันบ่มักเผ็ดก็ใส่หน่อยๆมักเผ็ดก็ใส่หลายครับผม นี่ก็ใกล้สิได้ที่แล้วล่ะครับเนี่ย กำลังหอม เอาครับนี่ก็ประมาณส่ำนี้แหละครับผมเนี่ย พอหอมๆครับคันคั่วไปกว่านี้ก็สิดำก็สิขมบ่แซ่บอีกครับผม บัดนี้ก็สิมาตำแล้วครับผมเนี่ย หอมห่วยๆเอาครับบัดนี้สิมาโขลกมาตำ ให้แหลกพอประมาณนี้แหละครับ เอ้าพี่น้อง แหลกพอประมาณส่ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับผม นี่ครับ แบบหยาบๆเลยครับผม เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ใส่ไปเลยครับพี่น้อง เครื่องเฮาครับผม ขวดลงเลยครับ ตามด้วยมะขามเปียกขามส้มครับผม ใส่ไปเลยพี่น้องบ่ส้มจังใส่ทีหลังครับผม ใส่เกียร์ไปเลยครับ ความนัว ตามด้วยชูรสครับ ผงนัวเฮานี่แหละครับผม ใส่ไปเลยปรุงไปในตัวเลย เพื่อให้ได้เข้าในเนื้อหมู ตามด้วยรสดีครับ ผงปรุงรส บ่มีสูตรดอกเด้อครับพี่น้องเอ้ย สูตรก็อยู่ปากของเฮานี่แหละครับ นะครับ ขาหมูที่เฮาเผาไว้ปล่อยลงไปเลยครับ บ่แซ่บก็ ปรุงแต่งได้ครับผม แต่ละสูตรแต่ละบ้านก็สิเฮ็ดกินคือกันบ่ล่ะครับ แต่ละบ้านก็สิเฮ็ดกินบ่คือกันแล้วเนาะครับเนาะ บางคนก็มักรสชาติบ่คือกันเนาะครับ บางคนก็เฮ็ดแซ่บบางคนก็เฮ็ดบ่แซ่บ แต่สูตรนี้ก็แซ่บอยู่ครับเนี่ยบ่แซ่บบ่ออกจากหม้อเลยครับผม เดี๋ยวสิปิดฝาหม้อไว้กันเด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อให้หมูสุกหมูเปื่อย ขาดหยังบ่พอหยังจังเติมกันไปใส่ผักใส่หยังไปอีกล่ะครับ เอาครับเบิ่งเด้อครับพี่น้อง โอเคยังเนี่ยโอ้ยผลครับพี่น้อง ผูอ้ยย้อยพอดีเลยครับผมกำลังแซ่บๆครับพี่น้อง กำลังเปียเดี๋ยวซิมึงครับขาดหยัง เติมผงชูรสหน่อยนึงครับผม ตัดความเผ็ดเนี่ย เฮ็ดกินไปเนาะครับเนาะหลังเลิกงานพี่น้องเอ้ยนี่แหละครับสูตรต้มโค้ง ขาดบ่ได้เด้อครับเนี่ยกะเพราเฮาครับผมเนี่ย ใส่ไปเลยครับกะเพราหอม นี่ก็ต้มมาพอสมควรแล้วครับ2 ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง หิวข้าวแล้วแซ่บหลายครับพี่น้องเอ้ยเนี่ย ซิมดูครับพี่น้องหอมกะเพราย่างคักเลยเนี่ย จังสีเลยครับพี่น้องแซ่บหลาย สุดท้ายใส่ไปเลยครับผม ผักชีจีนเฮาครับ โอ้ยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับหอมไม่ห่วยเลย นี่เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆเงินทองทุกผู้ทุกคน สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ